อยากสิเห็นหัวใจเจ้าทั้งสีห้องอยากขอจองไว้ผู้เดียวอกเกียวไผอยากให้เจ้ามองให้ซึ่งถึงหัวใจได้โปรดไปไก่ไก่สนตีนกูจาเฮ้เอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกัมันยังบ้ามันกัด้ไปตีมันยัง พวกใจบาปนี่นี่ปล่าใจอยู่อ่ะเดี๋ยวมั่งหน่าได้แตะปากได้ปหมเนี่ยหลังหักแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยมันก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้พวกสูเลยโอ้ยหลังหักเด้อนี่ดีเนะกูมาท่านนี่ถ้าบ่ฉันล่ะมึงตายอาย้ยำของเจ้ยน้ำใจประเสริฐอีหลีพ่อพระของสัตว์โลกอีหลีอ้ายเอ้ย เจอเลือกค้นบุพิดเลยหอมเลยหอมมีเด็แสบนั่นไหนแยมแสบอยู่แล้วฟีมือไอเยียมน่ะนี่นะภาษาพลังเขาเอิญสเนปไรออนพัดเบ็กเด็กเด้น